สวัสดีค่ะ พบกับช่องพี่วิวกับกัน Channel นะคะ วันนี้นะคะเรามาเก็บผักกันนะคะ มีแขกรับเชิญด้วยหนึ่งท่าน นั่นก็คือย่างไปพูดแล้วจ้ะ
หันมาที่ล่ะ
<laughs> นี่นะคะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะพามาเก็บผักกันนะคะ มาเก็บผักที่สวนค่ะ ไปดูกันเลย
อย่า มึงมาสิดีตา
ถึงตาเลย
เออย่างก่อน เบาแล้วๆนี่ละมาคนจังมือหี โอ้ย เออเนี่ยกำลังขึ้นอีกผลหนึ่งกับไปเก็บแล้ว มาหาหน่อไม้หน่อไม้กับบ่มี โอ้ยพาฉันไปทางไหนแล้วคุณเวล
น้ำตำ
คุณหนาโอ้ยหนามันนี่มันปากเด้อ เอาเสียมตักลงเอาเสียมตักมันลงเออเหยียบลง เหยียบลง
ยีนุชพามาทางไหน
เฮ้อแล้วย่างก่อนไผเอา มึงแล้วมันสิปากขาทันนี่
หน่อไม้ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ ก็ต้องรอก่อน
ย่านเลยอาล่ามันไปแกงอยู่ สิอาล่ำไปแกงกินกันนะมันคือบ่มีแนวเนาะ ต้มกับน้ำเนาะมันจะสิเปื่อยให้ โอ้ยดูตาเด้อ บ่มีแหนมีหนอ เสียงเคลียร์เมืองหามันกำลังแห้งนอกขึ้น ฮะ ถ้าเสียงเหมือนแห้ง
นี่นะคะแหนงหน่อไม้เราตะกล้องเดินไปไป นี่นะคะแหนงหน่อไม้เรากำลังขึ้นนะคะ แต่ว่ายังเก็บไม่ได้เพราะมีอยู่แค่2แหนงนะคะ ตั้งแต่เดินมา เดี๋ยวเราลงไป ขุดผักกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำมันลดหรือยัง ถ้าน้ำมันลดน้ำมันจะลงไปได้ ถ้าน้ำมันเยอะอยู่มันลงไปไม่ได้ สนุกกิ้งคุลุกคุลุกลงไปสนุกช่วยหน่อยนะ
อย่ากิ่งนะวิว วิวอยู่มันถึงฉันนะ เขามาหาปลาขอนบ้าง
เหนื่อย
ได้ก็ได้นี่ปลาขอนเนาะ
มีอยู่ ไปเดี๋ยวเราพาไป
ต้องมายังมือแรงมาหาปลาขอน
ดูกัน นี่นะคะ ก็จะ
ใช้
เป็นอย่างนี้นะคะเราไปดูกัน
พักมองไหน
มันนู่นนะ โอ้โอ้โอ้ตำค่ะ
โอ้เป็นตะวิด วิดมาหาป่าว่ะ บุกอันเนี้ย พาเมียจะมาบุกหลง พาเมียจะมาบุกหลง
Oh my god.
คุณนาย โอ้ยฮ้อนค่ะ แดดค่ะฮ้อนฮ้อน
แม่ทำไมดินมัน
What?
นาสีดำค่ะ นาดำแจ๊กจะไข่ค่ะ
นี่อย่างดีเลยแม่
บ่ได้อยู่
อันนั้นมันคือผักอะไรคะ
ผักดังขมจ้า ภาษาอีสานผักดังขมค่ะ ภาษาไทยกะ สะเดาดินบ่เพิ่นเอิ้นเนาะ
สะเดาดินสะเดาป่านะคะ
สะเดาป่าค่ะ มันขมค่ะ มันขม แบบขม ผู้ใดมักกินขมก็กินได้เด้อค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตามันขอเลาะหญ้าออกก่อน นี่นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสะเดาดิน ก็จะต้นเล็กๆนะคะ ถ้าต้นใหญ่ๆมันก็จะกินไม่ได้นะคะ นี่
ดังขมดังด่าง
นี่ค่ะ
อื้อหือ
นี่ ยังต่ำได้ ใส่ถุง
ผักด่างขม เก็บยังบ่แรงจังแดดบ่พอ
ไผว่าฝนมันสิตก คิดไหมเด้อ
ตกแผ่ระบาย
ฮ้อนค่ะ
โอ้
ป้านุ่นเคยกินไหมคะ มันขมไหม
ไม่เคยจะ
ไม่เคยจ้า
รู้แต่ว่ามันขมนะคะบ่เคยกิน
นี่นะทุกคน อันนี้มันเป็นหญ้าป่ะแม่ หญ้า เราก็จะทิ้งมัน
เขาเอาไปใส่ต้มปลาบ่
ไม่มีกลิ่นนะคะ
เอาไปใส่ต้มปลาบ่เขาลวกกินบ่ โอ๊ยดะอ้อหยาหยาปะ
ไม่ขม หวานหวาน
แม่นบ่มันคือหวานสั่นผักดังขมมันขมนะขมหน่อยๆ
จิ้มเบิ่งจ้ะ
อีมดดำมาแล้ว
ไม่ขมเลยนะ เป็นพวงเลย
เออๆนั่นซั่นล่ะ
เพราะว่าหนูเก็บผิดแน่เลย
เออเนาะ
อันนั้นไม่ขมเลยอ่ะ น้ำต่ำ
บางทีเรากินหญ้าเก็บหญ้าไปบ่ฮึ มันบ่แม่นผักดังขมเราเก็บหญ้าติค่ะ เราเก็บหญ้าติค่ะ
นี่นะคะ คือผักของเรา ก็ได้เยอะอยู่นะคะนี่ เพราะว่ามันแดดร้อนด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีด้วยนะคะ ก็ร้อนไม่ไหวแล้วขอตัวไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่วิวกับกัน Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ นี่นะคะ แขกรับเชิญเรา ไปนู่นแล้วค่ะ ปิดคลิปไป
หลังจากนั้นเราจะไปขึ้นรถกลับบ้านกันเลยนะคะ
Okay, let's go.
เดินมากำลังจะขึ้นรถนะคะ เราก็เจอของเล่นก็ขอแวะเล่นหน่อยละกัน แล้วก็กระโดดขึ้นไปกระโดดดึงดึงดึงทำไมมันไม่หัก
ไม่รู้
จริงๆเราก็กะจะให้มันหักนะทุกคน แต่ว่ามันไม่หัก มันแข็งมากเลย
อ้าว
โอเค เลิกเล่นแล้ว เราก็เดินมาเจอของเล่นอันใหม่นะคะ เหมือนจะเป็นต้นไมยราบนะทุกคน พอแตะแล้วมันก็หุบเองได้ แล้วก็แวะเล่นสักหน่อย เล่นไปเล่นมาลืมดูว่า อ๋อ ป้าเขายืนรออยู่ แม่บอกกลับบ้านได้แล้ว ป้าเขายืนมองแล้วนั่น ผมก็เลยต้องไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย